ครับผม นะฮะตามชื่อนะก็เราก็เป็นงาน X Cast Gaming นะฮะซึ่งก็มีผมคนเดียวเนี่ยนะฮะที่นั่งทำวิดีโอคนเดียว แล้วก็ไม่มีใครมา Subscribe มีคนดู 500 viewer ซึ่งเป็น viewer ที่ต่ำมากนะครับอ่ะนอกเรื่องเกินไปแล้วนะครับอ๋อวันนี้ผมจะมา รีวิวการ ลงเพลง iTunes ลง iPhone นะฮะอันนี้ผมเสียบ iPhone เข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วเรียบร้อย แล้วตอนนี้ผมจะเปิด iTunes ขึ้นมา ซึ่งถ้าเป็นคอม ทั่วไปเมื่อเสียบ iPhone เข้าไปแล้วมีโปรแกรม iTunes อยู่แล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ
เหลือเวลาอีก15 นาทีเท่านั้นเราจะต้องลงรายการแล้ว
นะฮะก็ จะมีแบบนี้ ขึ้นมา ซึ่ง
เศร้าใจหรือดีใจดี
iPhone ของคุณถ้าคุณเสียบ มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ มันจะเป็นชื่อ iPhone
นะฮะตอนนี้รู้สึกเซ็งๆครับอยากจะให้บี
ผมชื่อเป็น Admin iPhone นะฮะ ซึ่งมีพื้นที่เหลืออยู่แค่
แบบว่ามีคนแบบ
0.3 แค่นั้นเองนะฮะ
ทักเข้ามาแบบให้ไฟมันขึ้นแบบตัวแดงๆไฟขึ้นปุ๊บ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 ขึ้นให้มันค้างไปเลย
เวอร์ชัน 5.1 นะครับผม ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่สุดแล้วนะฮะ
เล่น บีหน่อย
ก็ไปเนี่ยนะฮะ
นะฮะ
คือถ้าคุณจะลงเพลง
แจกบีเลยแล้วกัน
คุณต้อง
แจกพินเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีใคร add มาบ้าง
มีพวก playlist ใหม่นอกจากไอ้พวก 90 Music ถึง
เช็คหน่อยเช็คเรตติ้งหน่อยดูซิว่าจะมีใคร add มาสักกี่คนหนึ่งนะฮะ
Top 25 Play Most Played นะฮะคือ คุณทำการกดไปแถวเนี้ยนะฮะปึ๊บปึ๊บแถวเนี้ยไหนๆก็ได้ครับ
เตรียมจดเลยนะครับผมเราจะพูดพินใน
แล้วคุณก็ กดไฟล์แล้ว new playlist ขึ้นมา
ใน
แล้วก็ตั้งชื่อ
ไม่กี่วินี้
blah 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 เนี่ยฮะ แล้วไปสมอง
<laughs> เตรียมจดเลยนะฮะ
แล้วคุณก็ไปที่
ก็บอกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมนานๆนี้แจกสักทีหนึ่งนะครับ
My Com หรืออะไรสักอย่างที่คุณเก็บเพลงไว้ผมจะสาธิตนะฮะ
เมื่อเดือนที่แล้วรู้สึกว่าจะแจก
ผมไว้ในนี้ใน Body Slam แต่ซึ่งเพลงมันไม่ใช่ Body เลยล่ะครับ
ไปนะตอนจัดรายการใหม่ๆมีคนแอดมาน้อยนิดนิดเดียวเท่านั้นนะครับ
เรียกว่าไม่ใช่เลยดีกว่านะฮะก็อย่า
ก็เดี๋ยวดูซิเช็คเรตติ้งซิ
เอาเล่าเลยแบบแล้วกันนะฮะ
หลังจากจัดรายการมาเดือนหนึ่งจะมีคนแอดเพิ่มมาสักกี่คนนะฮะ
คือ
ครับผม
ตึบตึบตึบ
เตรียมจดครับเตรียมจดครับ พินตัวแรกนะฮะเลขที่ออกแทแดแดมแดมแดม
ซึ่งมี 45 เพลงนะฮะ
ขอโทษในบางลีลานิดนึง
แต่ผมจะลบตัวบางตัวออกนะ
ครับผมตัวแรกนะฮะสอง
ซึ่งเพราะว่ามันไม่
อะไรวะลืม อ๋อ
เยอะเท่าไหร่หรอกครับ
<laughs> ลืมพินตัวเอง
มันเยอะอยู่นะ เยอะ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 
2 3
ลบเพลงบางตัวออกเลยแล้วกันนะ
8 A
พวก body เนี่ยคือฟังบนเครื่อง
4 C
ไอ้นี่ iPhone ไม่ใช่
0 5ครับผมที่เหลือ
iPhone นะ iPhone มันมีอยู่แล้วนะ
ก็
ผมก็ลงให้
ไม่บอกแล้ว
เล่นๆนะฮะก็
นะดูซิว่าจะมีใครสนใจเราว่า
อย่าคิดอะไรมากครับ
นะฮะเรามาต่อ
ก็ไม่รู้ว่า
request เลยแล้วกันนะครับ
จะ เอาอะไรที่มันจำเป็น
Request ต่อไป มีอะไรบ้างดูซิ
นะฮะ อะไรเนี่ย
จ้าง20ช่วยจีบทีฮิฮิไม่อ่านไม่ฟังแล้วเว็บนี้โอ้โหย โหดร้ายแท้เรา เจไดไตเติ้ลเสียงเหมือนเจไดเล็กง่า
ได้ครับได้
นั่นไงโอ้โห
กูกำลังแคชอยู่นะฮะ
โอ้ ไหนไหนไหนโอ้โหโอ้โห
ช่วยกรุณาอะไรนิดหนึ่งนะฮะได้ไหมฮะ
11 12 13 14 15
โอเคเงียบไปแล้วนะฮะ เราก็มาลบเพลงกันเลย
โอ้ยคน add มาลืมเลย
ทีเดียวนะฮะ นี่เกิดกับรักไม่ลบนะฮะ
โอ้โห
เจ็บไม่จำไม่ลบนะฮะ
เยอะจริงๆนะเยอะจริงๆบอกอีกสักทีดีไหมเนี่ย
อุราตาจอนจบลบนะฮะ ลบไปมีแบบนี้จะเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย
เอ้าเอ้าเอ้า
24 เพลง กะลาหายไป
สะใจมากเลยนะฮะโอ้โหคน
เด็กเกิดซ้ำ
add มาเต็มเลยไฟมันโชว์ไม่
Bakery of Love ลบทิ้งไป
ไฟแบบกระพริบไม่หยุดเลยอ่ะ
เหตุผลข้อเปรียบ ลบทิ้งไป
มาเรื่อยๆฮะ
สติ๊กเกอร์ไป
อ่ะ
No More Tears ไป
เหมือนจะหยุดแล้ว ยังมีอีกยังมีอีก
เฟรมไป จะเหลือผมไปนะครับ
ยังมีอีกนะฮะตอนนี้ 22 คนครับผมน้อยมากนะฮะ
ซึ่งเวลาจะลงเพลงก็ไปที่ Music
คนฟังตอนนี้
Sync Music ฮะ Select my playlist ต้องกดตรงนี้นะฮะไม่งั้นมันจะ
4,500 นะฮะแต่แอดมา ไม่ถึง 30 คน
แค่เอาไอ้พวกนี้พอ แล้วคุณก็เลือก
โอ้โห
playlist ตรงนี้ของคุณ ผมก็เลือกแค่อันนี้อันเดียว
บอกอีกสักรอบดีมั้ง
ซึ่งมันจะ over complication ไปนะฮะ
เอาอีกสักรอบหนึ่งใจอ่อนใจอ่อน
ถ้าผมไปเลือกอย่างอื่นก็คงจะ
หลงตัวเองไปไหมเนี่ยเราโอ
พวกแบ็ค
้
เคมันน่าจะต่ำกว่า แล้วกูไป
เตรียมจดนะฮะเตรียมจด
ลงหน่อยเดียวก็พอแล้วกันนะฮะ
ไม่จดก็แอดเลยนะครับผม2 3 8 A
เดี๋ยวนะฮะ อย่าพึ่งนะ
4 C
ลบอะไรดีเนี่ย
0 5ครับผมเลขที่ออกครับใครถูกหวย ก็
เอาเพลงเก่าๆที่ไม่ค่อยฟังออกแล้วกันนะ
238 นะฮะเจไดใบหวย
ถ้าลืมตอนนี้ไม่มีดวงจันทร์เจ็บไม่จำลบไปมันจะพอไหมเนี่ย
3 ตัวแรก งวดที่ออกนะฮะ238งวดต่อไป
เมื่อกี้แม่ง
หากเพียง ได้รู้ว่าจะเจ็บฉันคงจะไม่เก็บเธอเอาไว้หากเพียงแค่
Sync Music Entry โอ้ over complication มันเกินตรงไหน
รู้ว่าเสียใจ ฉันคงจะไม่คิด ไปรักเธอ
มันเกินเหรอครับอ๋อ
อย่า โอ้ไหนไหนไหนเช็คเรตติ้งต่อดูสิ add กี่คน
อะไรเนี่ย ตอบพี่กูบอกมึงปิด Wi-Fi แล้วแต่มันก็ยังจะเชื่อมต่ออยู่จริงปะ
สะใจมากเลยแบบว่าบีบีนี่ไฟกระพริบแบบไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่จริง
เอาไปเล่นแบบ เอาไปส่องไฟฉายยังได้อ่ะ เคยเห็นไฟสารไหมฮะ ไฟศาลพระภูมินะฮะ เจไดเปลี่ยนสีไฟด้วยกระพริบนี่
เกินแล้วกูจะลบอะไรล่ะ
บับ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 ไม่หยุดเลย
พอดแคสต์อ๋อคุณมีพอดแคสต์อยู่แล้วนะฮะ
อือหือยังไม่หยุดนะฮะ เดี๋ยวเจไดเอาไปโพสต์ใน Facebook แล้วกันนะครับว่าพินอะไรนะฮะ จืดโพสต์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 
โป
โพสต์ก่อน
select เองนะฮะ
พินเจเนเตอร์นะครับ 208 A 4405เย่
ทำไมมันเกินไป 0.1 นะเนี่ย งงมากเลยซึ่ง
แจกครับแจก
แอปมัน 13 กิกเลยนะฮะ
นะฮะ เอาให้บีบีแบบพังไปเลย
ปาจะรีปามันจะทำให้วิดีโอกูยาวไปทำไม
ลองนะฮะ เดี๋ยวเจไดรับ add ปุ๊บ ทักมาเลยนะฮะทักมาให้แบบเจไดตอบไม่ทันเลย
แป๊บได้ไหม
<laughs> ถ้าเจไดอ่านอย่างเดียวแล้วไม่ตอบอย่าแปลกใจนะฮะ เจไดตอบไม่ทัน
แป๊บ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 จะเพิ่งแป๊บหนึ่ง
เจไดเอาซาวไรเดอร์คิกไหมครับไร
กำลังแคสนะฮะ
ใช่ไหม ไอ้มดแดงใช่ไหม
นะครับ เดี๋ยวมันยาว
ขอเพลงรักเมียที่สุดในโลกให้กับเมียจ๋า เจสซี่
กลับมาที่เรากันดีกว่านะฮะ
ถ้าไม่ให้ ขอให้
ก็
ลิสีดวงทวารติดตูดเจได
น่าจะทับกับไป
โอ้โห เปิดให้เลยแล้วกัน รักเมียที่สุดในโลกนะฮะ เจไดก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่รักเมียที่สุดในโลกเหมือนกัน
ก็ เป็นอะไรที่คิดว่าน่าจะ perfect นะฮะ
ครับผม
แต่มันเกินไปอันหนึ่งนี่ไม่ปัญหาเลย
ไหน ไม่มีบีบีบ้านจนไอ้ยะ
ทำไงดีเนี่ย
โอ้โห เครื่องไม่ถึง 5,000 นะน้อง เครื่องไม่ถึง 5,000 ซื้อเถอะนะ ถูกมากแล้วตอนเนี้ย เจไดใช้บีบีรุ่นอะไรฮะ
ขอโทษในสิ่งที่ไม่รู้
8520 ครับผม
ลบไป
<laughs> ถูกโคตรไอเราซื้อตอนนั้นนะมัน 8,000 นะ ดูตอนนี้สิ ลดน่าเกลียดมากเลย เหลือไม่ถึง 5,000นะ
รักเธอจริงๆเนี่ยไม่เพราะเลยแล้ว7เพลง ก็นะฮะก็
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ
อย่าไปคิดมากแล้วกันนะ
พบกับผลงานเพลงรักเมียที่สุดในโลกแล้วกันนะครับ
พอดีเป๊ะเลย
ไปฟังกันเลย
นะฮะ ก็แล้วก็ apply ลงไป มันจะเขียนว่า erase อะไรเนี่ย คือถ้ามันไม่เคยลงก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เราก็ทำ erase to sync ไป แล้วก็ don't transfer นะฮะ เพราะถ้าไป transfer พวก แอปที่เป็นแอปแท้อาจจะหายไป หรืออะไรเนี่ยแหละ คง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ คือ ตรงนี้ช่วงนี้มันก็จะ backup ไฟล์ พวกเพลงเก่าๆซึ่งมันไม่มีแต่มันก็ backup ไปทำไมก็ไม่รู้นะช่วงนี้ผมจะขอ pause ไว้ก่อนเลยนะกันนะฮะ ก็จะทำให้ความยาวเยียวยาวเกินไป มาถึงช่วงนี้มันก็จะก๊อปเห็นไหมฮะ เพลงที่เรา sync เข้าไปมันก็จะขึ้นมาเนี่ยนะฮะ มันจะขึ้น แบบนี้เอิบเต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 ิบปั๊บปั๊บปั๊บ Safari Safe Browsing Data อ๋อกูไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอ่ะโอเค ทีนี้ก็คือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมมานานนับปีนะฮะ แล้วคุณก็ทำการถอดได้เลยแล้วเช็คดูในของคุณได้เลยนะฮะ ใน iPhone คุณนะฮะ เช็คเรียบร้อยแล้ว งั้นทาง Xcat Gaming ก็ขอ ขอบคุณที่รับชมจนถึงวินาทีนี้ขอ